สวัสดีครับ นี่นะครับผม หลังจากตี้ว่าน้ำมันท่วมมันนองนะครับ ถนนมาก่อแล้วนะครับ นี่นะครับ เฮาก็ใจ๊บริการแมคโครนะครับผม ทีมงานไอ้เบิ้มนะครับ ไอ้เบิ้มสถานสวงนะครับ นี่นะครับผม มีแมคโครน้อยนะครับ แล้ววันนี้ก็เฮาก็เอาดินนะครับ ดินพร้อมกับหินคลุกนะครับ มาลงนะครับ นี่นะครับ แน่นๆ เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ เฮาก็จะได้เดินทางกั๋นแบบสบายๆ นะครับ นี่นะครับ หลังจากตี้มันแจ๊ะมันซึมนะครับเพื่อนๆ เฮาก็จะเอามาลงนะครับ สองลำนะครับ อันนี้ลงไปแล้วนะครับผม อันนี้คือลำตี้ 1 นะครับ ลำตี้ 1 นะครับผม นะ นี่นะครับ แต่ก่อนตี้ AiJoke รถขำอยู่ตี้นี่นะครับ มันติดนะครับผม อันนี้คือลำแรกนะ ตี้เปิ้นมาลงหื้อนะครับ ทีมงานไอ้เบิ้มสถานสวงนะครับ นะเพื่อนๆ นี่นะครับ แล้วก็ลงแหมตี้นึ่งนะครับ ตรงปู๊นนะครับ กำเดียวเฮาก็จะรอรถแหมลำนึ่งนะครับ ตี้จะมานะครับ นี่ก็แน่นๆ เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้คือต๋ามตี้เฮาจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะขอเดินย่ำผ่อเป๋นมูนวอล์กเกอร์นะครับ ว่ามันโอเคก่อนครับ มันก็แน่นๆ ดีเน่อนะเพื่อนๆ นี่นะครับ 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 ลงมานะครับ ลงมาติ๊กๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเฮารอแหมกั๋นนะครับ มา นี่นะครับ มีสตางค์ก็เอาใส่กำน้อยกำน้อยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ สวยงามกั๋นเลยทีเดียวนะครับ รถแมคโครน้อยนี่ ว่าไปว่ามานี่ก็ใค่อยากได้สักคันนะครับ เอาไว้มาขุดดินขุดหยังนะครับ ในสวนนะครับ จะได้ง่ายนะครับ บ่ต้องได้ขุดโดยก๋านใจ๊จอบใจ๊เสียมนะครับ วันนี้ก็นะ อันนี้ก็จะเป๋นสวนของลุงหงวนนะครับ นี่เป๋นสวนแบบบ้านนอกบ้านนาอย่างเฮานะครับ ลุงหงวนก็จะปลูกต้นอันกล้วยนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ นะ ก็จะปลูกอันบะคงบะเขือตวย แล้วมีอ้อยนะครับ มารถมาละ รถมาละนะครับ นะ นี่นะครับ อันนี้ปี้แอนก็ลองย่ำผ่อนะครับ ตรงนี้มันจะเป๋นส่วนดินตี้มันเป๋นหลุมนะเพื่อนๆ ลงหลุมเยอะเลย เพราะว่ารถในบ้านเฮานะครับ ในนี้ก็จะมีบ้านอยู่สักสามสี่หลังนะครับ เฮาก็จะเดินทางกั๋นอย่างเงี้ยนะครับ เข้าออก เข้าออกอี้นะครับ เวลาหน้าฝนนี่บอกได้เลยว่า ตรงนี้มันแจ๊ะๆ แมะๆ นะครับผม คำว่าแจ๊ะๆ แมะๆ ก็คือว่ามันเฉอะมันแฉะนะครับ นี่ก็ทีมงานนะครับผม คนเฒ่าเฟี้ยวฟ้าวนะครับ ก็ก่ำลังย่ำอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีขอหื้อเปิ้นเอาหินก๋องนี้นะครับ เป๋นหินแบบหินก่อสร้างเนี่ย เนี่ยนะครับผม ก้อยๆ ตี้จะอันติดๆ เทๆ ไปนะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวเฮาก็รอหื้อรถแมคโครน้อยนี่ทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮารอดินแหมลำ เดี๋ยวดินแหมลำนี่ก็จะยาวไปจากตรงนี้จ๋นเถิงปู๊นนะครับเพื่อนๆ นะ นี่ก็เป๋นก๋านถมดินนะฮะ แน่นๆ เลย แน่นๆ เลยนะครับ แน่นๆ เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวได้แล้ว อัปเดตอย่างใดแล้วเดี๋ยวก็ว่ากั๋นแหมกำนะครับ แต่ต๋อนนี้ขออนุญาตเดินเล่นไปก่อนนะครับ เดินเล่นไปก่อนนะครับ มา ดินจ้า ดิน ดินจ้า